เพลงไทย มายืนทำตาแปลก มายืนทำตาแปลก
ทาแปลของเพลงแค่เพลงไทย
ร้องเพลงแค่เป็นเพลง
ร้องเพลงแค่เพลงไทย เพลงไทยละน้องเพลงแค่เพลงไทยมายืนหน้าแปลกร้องเพลงแค่เพลงไทย
ทำตาน้องกะติเออและทำให้เบาพอใจทำเร็วตาน้อง
ให้บ่าวพอใจ
เราทำพร้อมกันเลยสามคน
สามคนนี้ เอาด้วยเอา ไปทำงานบ้างยืนนิ่งอย่างเดียวเมื่อกี้ได้ตังค์ไปแล้วไม่ทำงาน เฮ้ย เอาเร็ว
ทำตาน้องเลยทำให้เบาพอใจทำเร็วตาน้องเออ
พอ
ทำไม
เราว่าไม่เล่นไม่พอใจแล้วจะได้ตีมาเฮ้ยพอละ พอ เหมือนจะหอบ
อ๋อนี่เป็นหอบ
ค่ะเป็นหอบ เป็นร้องมากไม่ได้
ทำไมคะ
เหนื่อยอะเจ็บปอด
เจ็บ ปอดรั่วนะแม่นะอยู่อย่างเงี้ยปอดรั่วไม่สบาย
อย่าไปอย่าไปบอกเขา อย่าไปบอกเขาเราอายคน
เล่กลมคำหน้าทม ผู้ว่ายังครูจุม
ขู่จุง
เออ
อยู่ในขู่จุง
โนอยู่อินเดียแล้ว วิจิตรธรรมาวิเศษถูกไหมครับ ถูกไหม ถูกไหมตาถูกไหม พระราช พระราชวชิระธรรม วิเศษอ่าดี
ผมสมสิ้นก็ยินดี
แล้วเรามีชาติศาสนา
มีชาติศาสนา
เออเรามีชาติศาสนาเรามีองค์ราชาสง่าสี
น้องเอ๋ยศาสนามีองค์ราชาสง่าสี
แล้วสุขทั่วหน้าประชาชี เรามีองค์กษัตริย์คอยกุมเพย และโดพอล่วงข้องปวงราชทรงนำประเทศชาติให้ยิ่งใหญ่
น้องเอ๋ยพวกนาทรงนำประเทศชาติยิ่งใหญ่
แล้วองค์ราชินี อ๋อนั่นแหละที่ชาติไทยสถิตกลางใจไทยทุกคน
น้องเอ๋ยที่ชาติไทยสถิตกลางใจไทยทุกคน
และทุกคนนะน้องไทยทุกคนสถิตกลางใจไทยทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย น้องเอ๋ย นี่เลย อีดินบาเลยอะ บ้าแล้วอีนี่ ให้มาลำโนรา
น่าจะกินลูกระเบิดมานะครับพี่
เร็วได้เท่านี้
ยังอันนี้ยังเป็นแบบ ช้าๆยังช้าอยู่
อ๋อยังเป็นช้าช้า sample
แซมเปิล อ่ะเดี๋ยวจะมีสามชาเกิดขึ้น
ตอนไหน
อีกสักครู่เดียว
โอสวัสดเอ่ย
โอสวัสดี
โอสวัสดเอ่ยสวัสดี
สวัสดี
เฮ้อสวัสดเอ่ยสวัสดี
สวัสดี
โนราชาตรียืนพันนา
โอ้น้องเอ๋ยสวัสดีโนราชาตรียืนผันนา
แล้วสิบนิ้วของข้า
ข้องข้าข้องข้า
สิบนิ้วของข้า
ข้องข้า
มาย่อไว้บรรดาท่านผู้ชม
โอ้น้องเอ๋ยข้องข้าก็ไม่วันทาทานผู้ชม
เออเรามารำนำสนุก
จริงแล้วพี่แนะนำสนุก
แล้วเรามารำนำสนุกเพื่อให้ใครทุกไหนสุขสม เออว่าโนรามัน
ค่ะ โนราบาติกค่ะมาแต่ปัตตานีค่ะ
มาคนเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวค่ะ
มีของฝากไหมคะ
ไม้ค่ะระเบิดออกไหมคะ
สวัสดีครับ ชื่อตีซอครับ มาจากนครศรีธรรมราชครับ
สวัสดีครับ ชื่อนรเปตองครับ มาจากนครศรีธรรมราชครับ
โนราอื่น ใจไม่ดีนะ มีแรงตีไหมลูกครู เออ บอกกันได้นะ อันนี้ว่า เอายืนยืนน้องยืนยืน ยืนในช่วยยืนในอามสวยหมด เอา